ที่ผมได้รองเท้ามาสัตว์รองเท้า legendary แท้เลยด้วย
โอ้ย
รองเท้าอะไรนะ
รองเท้าอ่ะรองเท้าระดับ
อุ้ยเสียงดัง
legendary แท้แทช
ขยะ
Legendary Trash อันนี้คือเมืองที่กูสร้างเหรอเนี่ย
มันเอาไปทำอาหารได้นะ
นี่
อันนี้คือ
ใช่
กูเล่น City Skyline เพื่อให้พวกมึงมานั่งคุยขยะกันเหรอ
มันที่สร้างเลย เออใช่
เฮ้ย ขยะแร
ขยะแหล่นะ
ขยะแร เอาไม้เขี่ยๆเนี่ยเหรอไอ้
ขยะมันมี
cardboard ด้วย
เออไม่เขียไม่ได้ขยะ
โอ
ขยะมั้นขยะมีสามเกรด มีแร
ขยะนี่ยังแบ่งเกรดเลยนะโอ้โห
เออมีแรมีมีโคมี legendary ก็มีโคตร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 แมแรสีสีม่วง
เฮ้ยเยวะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยก่อนคุยก่อน โอ้โหนี่ นี่ถ้าเจ้าเมืองไม่ลงมาดูนี่ไม่รู้เลยว่าสภาพในเมืองเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืมจริง
ใช่ใช่
เฮ้ยหนวดขาวยังคุยขยะเลย
เขาบอกถ้าตอนขายยังคุยขยะเลย
เลิกตามเลิกตามหาคนพีชละ
จริงจริง
ขยะแรน่ะมีอยู่จริง
เนี่ย เนี่ยหนวดขาวตายเลยเฮีย มันไม่ได้กินข้าวมายี่สิบวัน
หนวดขาวยังไม่รอดเลย
เอาคนที่นี่นะไม่ได้กินข้าวกันมาทุกคนเลย
ดูดูดู
แบบแบบ
เฮีย
คุยขยะกัน
เฮียโพสิตที่ขยะเฮีย
เอ้า ของเต็ม
ใส่สูทยังต้องมาคุยขยะเลยตอน
ไอ้เหี้ยพี่ก็ใส่สูทเหมือนกันไป
เมือง เมืองที่กูสร้างนี่แม่ง โคตรจังไรโคตรอนาถ
อ้าว มันแสดงถึงความเท่าเทียมไหมพี่มันมีความเหลื่อมล้ำทางสังคม
อ๋อ อ๋อก็คือทุกคนขายขยะไปเลย
มันมีแดกเหมือนกันนี่เฮีย
คนคนไม่มีเด็กเหมือนกัน
ก็ มันมันเอาขายได้หมดเลยวะ
ได้หมดเลยหายไปหมดเลย
หมดเลย
อ๋อนี่คือ
มันมีทำ
อ๋อ
มันมีทำร้านทำทำร้านอาหารด้วยทำร้านอาหาร
คือ เข้าใจแล้ว ไหนร้านอาหาร
บอกทำเยอะมันใช้เวลานานมากเลย
เนี่ยเหรอ ไหนวะโฟม
พี่ต้องซื้อไมโครเวฟราคาหกสิบบาท
เฮ้ยมันมีแบบเกรดเกรดไม้ขยะไม้เขี่ยขยะด้วยเหรอ
เออแนะนำให้ซื้อสามสิบก่อนไอ้เหี้ยทำอาหารมันโคตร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 จน
เอาเลยยี่สิบนะ
เนี่ยนะ
สามสิบเฮ้ยยี่สิบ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 
อ่ากูซื้อ
โอ้มีอยู่สองสองดอลลาร์ จะบอกว่ามีสองบาทก็อะไรอยู่
อ้าวกูคุยคือ
เดี๋ยวคุยขยะต่อ แย่งแย่งนิ้วคุย
ได้แล้วหมดละ
ไป
ซื้อซื้อยี่สิบเว้ยซื้อยี่สิบก่อน
เออรวยจริงผมรวยจริง
แป๊บนึง
นะรวยหมดแล้วเนี่ยซื้อยี่สิบเนี่ยรวย ต้องอัปเกรดที่เก็บไว้เลยนะ
อัปเกรดยังไงอ่ะ
ในตรงนั้นอ่ะพี่มีเทปมันมีเทปมีอะไรขายแล้วเห็นไหม
อ๋อเทเพื่อเอาไว้อัปเกรดอ่ะ
เออมีเอออะไรก็ได้เดี๋ยวไปดูให้
คุยขยะแร กองขยะแรเนี่ยก็คือตุ่มเอาไงเดี๋ยวก็
สุ่มสุ่มเดี๋ยวก็ได้
เออเมาแต่ว่าคือแบบมันก็จำกัดไงว่ามีอ่ะ
เดี๋ยวมันก็เกิดเองใช่ไหม
เออ
เออเดี๋ยวมันก็รีเอง
อืม
เนี่ยผมจะแต่ฟอยล์
ตรงนี้น่าจะอยู่แบบ น่าจะเป็นซอกซอกหลืบอุตสาหกรรมที่หนึ่ง ไหนนี่มันในเมืองนี่หว่า
อันนี้กลางเมืองนี่เมืองหลวง
โอ้โหเมืองหลวงนี่เมืองหลวงทุกที่สร้างเป็นเงี้ยเนี่ย
เออเป็นนี่แหละ
โอ้ my god ประชาชนอยู่อย่างลำบากยากแค้น
ลำบากอะไรคุณดูรายได้ประชาชนแต่ละคนแต่หัวแต่แต่ละคนนะครับ
ขนาดหนวดขาวยังนั่งคุยขยะเลย
คุยจนตายอะเอาดิ
คุยจนตัวเป็นรู
เย้ ความสุขทั้งนั้นเนี่ยทุกคนมีต่างยิ้มแย้มคุยขยะเนี่ย
อ๋อ
ยิ้มดิยิ้มเข้าไว้เฮียไม่มีอะไรแดดแล้วปากแห้งมาแล้วเฮียแม่งยิ้มไม่ได้ มึงคิดบ้างไหมเฮียว่าคนเราเขาจะรู้สึกยังไงอะมึงก็นั่งขำไปเถอะไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยพี่ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เชี่ยนี่คนจะสามพันกว่าคนนะครับไอ้เหี้ย
คือทุกคนในเมืองมานั่งรวมใจกันคุยขยะ
เจ๊คุณขยะเขาก็ทำกันนะ
เนี่ยเขาคุยขยะเพื่ออะไรเพื่อสร้างรายได้สร้างตัวไงเพราะอะไรรู้ไหมเพราะ คนว่างงานมันเยอะอะ คือมันไม่มีงานรองรับอะครับการศึกษาเข้าไม่ทั่วถึง
เฮ้ยกูเห็นคนแม่งปีนบันไดมาแล้วผมเขาจะโดดตึกเหรอ
ไม่ได้แล้ววะ
อ้าว เฮ้ย
ไอ้เหี้ยก็ผมเนี่ย
ผมจะโดดลงมาผม
เหี้ยไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ยประเทศกลางๆเมืองโง่
โอ้โห
ไอ้คุณต้องคุยขยะของกิน
โอ้ย
ได้ตั้งเจ็ดบาท
ไอ้เหี้ยที่แต่งตัวสมจริงอยู่พี่ดูดิ
ใครอ่ะ
มันต้องเบรดเลย
เนี่ยไอ้เหี้ย เออเหมือนเลยพี่นั่นแหละหาเลย
เออ
สมจริงสมจริงไม่ใช่กับคุณดูโอ้ยเหี้ยแม่แม่นี่นี่โรงงานโรงงาน
โรงงานแล้วอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อไม่ใช่โรงเออไม่ใช่หมายถึงว่าตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานอยู่
อ๋อ ใครเอาขยะมาทิ้งวะ
ผมไม่รู้ว่าเงินไปทำอะไรแล้วอะ
อ้าว
ตันแล้วเหรอ
มาถึงไม้ไม้จิ้มตูดแต่ตันละ
ฮะ
ไม้จิ้มตูดยังไม่ตัน
เทปไงผม
ไม้จิ้มตูดยัง
นี่ไม้นี่ผมใช้ไม้ห้าพันเลยเหรอ
ไม้สามพัน
What the fuck
ก็บอกแล้วผมคุยขยะมานานนะเหี้ย
เฮียคุยขยะแบบ ประสบผู้มีประสบการณ์เอ่อทางด้านการคุยขยะแบบมือโปร
เออพี่ไม่รู้เหรอ
แบบ master ไม่โฟมไม่แบบระดับ grand เลย
แกมา
What the fuck
อย่าไอ้ผมติดผมติดไอ้เหี้ย
ถึงคอมที่ผมใช้ปะไม่ต้องเสียเงินสักบาทอะ
อะไรนะ
คอมที่ผมใช้อยู่อะ
เออตั้งแต่ผมผมหาเงินเนี่ยผมผมหาเงินเองอ่ะทุกวันนี้ผมมีเงินแล้วผมก็คุยขยะ
ไม่ กำลังจะบอกว่าหยิบมาจากขยะใช่ไหมนิว
เห็นการ์ดจอปะล่ะนะใช่เลย
โอ้โห การเจ้าขยะ
ที่ไม่เปลี่ยนคือโฟมหาการ์ดจอใหม่อยู่เดี๋ยวคุยคุยไปเดี๋ยวก็เจอแบบอาร์
เดี๋ยว
ที สามศูนย์แปดศูนย์นี่
เออ เออคอผมนี่แบบจิ้มจิ้มจากขยะทั้งนั้นไอ้เหี้ย
ยอดเลยครับผม
ผมเมื่อไหร่จิ้มเจอสี่ศูนย์เก้าศูนย์
โอ้โหต้องรอหน่อยนี่ต้องรอหน่อยของมันหายากอะ
ของมันออกหรือยังเออ
ออกแล้ว
เอาเหรอ
เออ
มันเจอมันไม่มีอะไรหรอวะเดี๋ยวผมจิ้มขยะจนผมไม่รู้จะทำแล้ว
ไม้เขี่ยมันดียังไงอะผมอัปเกรด
ไม้เขี่ยไงอัพเขี่ยก็จะหาเขี่ยหนึ่งครั้งได้สี่ชิ้นเนี้ยเขี่ย
เฮ้ย มันรวยเกินมาน่ะ
เออไม่ของผมเขี่ยได้สิบเอ็ดหนึ่งเขี่ยหนึ่งครั้งได้สิบเอ็ดอัน
ละไม้ยี่สิบบาทนะ
เขี่ยเป็นได้อะไรสี่ได้สี่
สี่
โหมันมันก็สบายนี่หว่า
เออก็สบายไง
เราต้องซื้อไม้ยี่สิบบาท หาขยะคุยกัน
นะ มีความสุขมีขยะหาของกิน ที่เกมไม่มาเล่นนะเนี่ยมีที่นอนด้วยอบอุ่นอบอุ่น
อืม
เนี่ย
เนี่ยมีครบทุก
บ้าน
มีครบทุกอย่างมีครบครันมียานพาหนะถึงแม้จะพังถึงมีวิทยุด้วยมีที่มีพรมไว้บาทมี
มี
ของเปิด
มีอะไรนะมีพรมไว้อะไรนะ
มีพรมไว้บาทเนี่ยมาดูดิ เนี่ย มีตะปูไว้ป้องกันโจรขึ้นบ้าน
โจแตะปุ๊บตายเฮียบาดทะยักแดกอะแต่บาดทะยักนี่ไม่แบบลาประมาณหนึ่งวินาทีไอ้เฮียตั้งขาแล้ว
เลย
ตะปูเนี่ยไว้ต่อแวมไพร์ ตะปูเงิน
อันนี้ไม่ตอบอันนี้สกิปตายหาเลย
<laughs>
พี่เดินมาดูดิพี่ไม่เชื่อตามมา
ปั๊บปั๊บปั๊บขายของอ่ะไหนไหนไหนโฟม
พี่ไม่เชื่อผมก็ตามมาพี่ไม่เชื่อผมก็ตามมานี่ตะปูกันคนกันขโมยขึ้นบ้านเหยียบ
มาแล้วมาแล้ว ไหนวะ
เหยียบดิ
ไอเนี่ยนะ
เนี่ยที่พื้นหาเลยเออเหยียบเลย อ๋อ
<laughs>
บอกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยดูแสงและเงาเกมนี้ดิโคตรโคตรสมจริง
โคตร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 เลดไอ้เหี้ยอะไร เอ้าไอ้เหี้ยพี่ดู no money no job no problem ไอ้สัตว์ผมเอามาจากไหนเนี่ย
<laughs> มันไม่ได้ติดอยู่ตั้งนานแล้วเหรอ
ที่โนเจ้าโน
เอาผมรู้มันติดตัวผมมาผมเอามาจากใครวะ
ไม่รู้อ่ะพี่เห็นโฟมขึ้นอยู่ตั้งนานนะ
ไอโฟมฆ่าคนเหรอ
ไม่รู้มันเอาจากไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย no money no no job no problem you have and you welcome ไอ้สัตว์
<laughs> ใช่เหรอก็มันไม่ได้ใช่นะ
มีปืนได้ด้วย
อะไรนะเออใช่ซื้อปืนไปปล้นได้เลย
เฮ้ยปล้นใครอ่ะ
ปล้นร้าน มีร้านให้ปล้นดาคูดเลย
ดะโห ไปได้เสียงอะไรวะอ๋อ
ใครเหยียบตะ ใครเหยียบตะปูวะ
การคุยขยะยังดำเนินต่อไปนะครับ
ใครเหยียบตะปูตั้งหนาวเลย สู้ๆครับทุกคนสู้ๆสู้
ให้กูสู้กับอะไรเนี่ย
ๆเนี่ย สู้สู้สู้ความจน
โอ้โห เฮ้ย ดูดิ
ไอ้
ดูนี่ดิโฟมมาที่พี่ดิ เห็นที่เขาติดอยู่ข้างหลังปะ เดี๋ยวทำไม
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
คนนี้ว่า
ไอ้เดี๋ยวไปคุยกับเขานะพี่อย่าไปคุยกับเขาพี่
บิดเบี้ยว
โอ้โหไม่ข้างอ่ะ
แต่กูอยู่นี่มากูไปอ่านหนังสือดีกว่าไอ้เหี้ย
เอาไม่เอาเดี๋ยวไม่เอาคุยขยะนี่ถ้าคุยขยะไม่ต้องอ่านหนังสือ
อ้าวไปเลยเหรอ
เอาไปแล้วเอาไปแล้วไอ้เหี้ย
ขยะมันเกินดิ
มันเกินอ่ะเนี่ย
เออ
เอาเวลา
เดี๋ยวกูค่อยมาคุยตอนว่าง
เอาเวลาเอาเวลาอ่านหนังสือมาคุยขยะใน Roblox
ๆเออ
จริงถ้าถ้าพี่ไม่อ่านหนังสือตอนนี้พี่ก็คุยขยะในอนาคตอยู่ดีอะนะมันมาคุยขยะตอนนี้ยังไม่ต่างกัน
ซ้อมเหรอซ้อมซ้อม
สองสอง
เออได้นะ
ทำไมผมได้ยินเสียงระเบิดเครื่องคิดเลขอะไรสักอย่าง
อ๋อมันมี ร้านอาหารตามมาดิตามมา
แป๊บหนึ่งขอขายขอไม้ยี่สิบบาทแล้วนึง
เออเราผมไม่ต้องทำร้านอาหารหรอกไอ้เหี้ยผมทำร้านทำร้านเดี๋ยวค่อยมาเล่นเราไม่เกมเหมือนเรามาเล่นด้วยกัน
เรียบร้อยได้ไม้ยี่สิบบาทแล้ว
เฮ้ยผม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 มีเกมผีด้วยเกมผีน่าน่ากลัวมากเลยเฮีย
เอออันนั้นน่าเดี๋ยวว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวไปเล่นด้วยกัน
มาพูด แต่มันเล่นแต่มันเล่นได้สามคน
ก็มีคนหนึ่ง
เฮ้ยเยี่ยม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 
ก็มีคนหนึ่งขี้แตกเลย
พี่นิว เอ้ยเดี๋ยวผมเล่นแล้วไงผม
เออ
<laughs>
ผมเล่นแล้วผมไม่เล่นเลย
เฮ้ยอย่าดี
ยังยังไม่เล่นก็ก็ไม่ก็เคยเข้าไปที่เกมที่เนี่ย
ซื้อไงอะโฟม
ก็กดคลิกอ่ะ
ก็กดแล้วอะมันไม่ได้
ก็อย่าถือก็อย่าถือไม้ถือไม้ทำเตี๋ยเลย
อ๋อ <laughs> เอา
ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยไอ้นี่เหี้ยอะไรเนี่ย
ไปได้แล้วนี่มาม่าไง
ไม่ไม่พี่ดู
อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไหนโฟม ร้านอาหาร
ผมจะแนะนำร้านอาหารเลยก็ไปหากันผมไปหาเกมอื่นเล่นต่อ ผมก็หาเกมเยอะๆนะ
นะ
เหยียบตะปูนะตะปูอยู่เนี่ย
นะ
มีร้านอาหารเนี่ยที่คนนี้ไปกดที่หนังสือหนังสือสูตรทำอาหารนะ
แล้วสูตรทำอาหารไปทำอะไรไปขายเหรอ
เอาหนังสือสูตรทำอาหารที่เราซื้อ
เดี๋ยวนะนี่เราอยู่หลังร้านอ่ะเนี่ย
ใช่พี่
โอ้โหแล้วดู
อาหารพวกนี้ทำ
อันนี้อะไรเนี่ยมันอาหารอะไรวะอะไรวะลาซานญ่า .exe อ่ะ
ลาซานญ่า
พี เอ็น จี เจ พี จี
เนี่ยพี่ก็ดูสูตรทำอาหารแล้วพี่ก็ไปหาขยะตามที่มันต้องการมาเนี่ยไอ้หนังสือเล่มเนี้ย
เชีย
แล้วพี่ก็ไปซื้อแล้วพี่ก็ต้องไปซื้อไมโครเวฟราคาหกสิบบาทแล้วพี่ก็รู้ว่าลาซานญ่าไอ้ไอ้เชี่ยไอ้ที่แพงที่สุดอะที่มันที่มันทำทำได้กี่บาทนะมันได้ห้าสิบเก้าบาทแต่พี่ต้องรอหกร้อยวิ
โห
แต่พี่จะทำทำให้เวลามันหมดหมดเร็วง่ายขึ้นคือพี่ต้องหาเงินไปซื้ออัปเกรด
What the fuck
เอออัปเกรดเออฮาร์ดแวร์
ไอเนี่ยเหรอ
แล้วพี่จุมิงพี่พี่จุมิงพี่พี่จุมิง
ไหนไหนจุเม่งเฮ้ยเฮ้ย
จุมิงจุจุมิง
มีจุเม่งด้วย
จุจุมิงจุมิง
จุเม่งเฮ้ยจุจุเม่ง จุจุเม่งมีอะไรจุจุเม่งคุยขยะ
ขนาดจุมิงคุยขยะเจอ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้ดาบคาตานะ
ดวงขาวไอ้เหี้ย
หนวดขาวจุเม่งทุกคน คุยขยะไม่มีใครรอดสักคน
เนี่ยเมือง ก็เท่าเทียมไงเมืองพี่
เมืองนี้เท่าเทียมอะ
เออเดี๋ยว
มาคุยขยะกันเยอะๆฮะ ทุกคนคุยขยะ
จริง
ชาติเจริญ
ไอ้เชี่ยคนพิการยังคุยขยะ
มันไม่มันไม่การมันไม่การก็ไม่รอด
แต่คนพิการยังคุยขยะ
ไอ้นี่มีแขนโอ้ยไม่ใช่เลยว่ะมันมีแขนเดียวเฮ้ยพระพระสงฆ์ยังคุยขยะเลย
อ้าวเหี้ยเหี้ยเหี้ยคนพิการ เขาติดทองไทยแล้วนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ยุคสมัยเนี่ย
ยุคสมัยแห่ง
ขนาดปีศาจปีศาจยังมาคุยขยะพี่
ไหนปีศาจ
เนี่ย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 ไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ย
โอ้โห
ไอ้เชี่ยดำๆเนี่ย
อือหือ
ปีศาจยังคุยขยะ
อืม คุยขยะหมด
โอ้ยหมด
พระยังคุยเอ้ยอันนี้โกโจอะไรไหม
เอาเอง
โอ้ยพูดถึงโกโจแล้วไอ้เหี้ยนั่นเลย
อะไรวะ
อันตรายมันต่อยเราตายระวังนะเว้ยโกโจแม่งอันตรายร้ายแรง
โกโจไหนวะ
โกโจโกตาเกม
<laughs> อันนั้นจะโหดจริง
ไม่ไม่พี่ไปผมเมื่อกี้พี่มาตัว
มาออกออกเถอะออกเถอะ
เอามาขอเดี๋ยวค่อยมาเล่นเดี๋ยวค่อยมาเล่น